สวัสดีค่ะ ตันนะคะ ก็ดูใน TikTok นะคะ แบบเพลงอย่างเงี้ยบางทีก็ ถ้านึกไม่ออกก็จะไปดูใน TikTok นะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดอ๋อมี ลืมพูดถึงพี่ที่ร้องไปอะค่ะ พี่วงฟลาย คือ คงใช่อ่ะ พี่วงฟลายนี่แหละ คือคงไม่ได้ไปจำสับสนกับวงอื่นอะ คือแม้ แบบมองไกลๆ เห็นบนเวทีไกลๆ แต่ก็ ใช่แหละ พวกคนคิดว่า พี่วงฟลายจะไปจำสับสนกับ วงอะไรอ่ะ พี่อู๋ถ้าอู๋อะไรนะทัศนธร คือ แล้วก็ไม่รู้ร้องไปหรือยังบ้าง อู๋ทัศนธรเอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่สับสนกับพี่คนนั้นคือ แล้วก็ไม่น่าจะร้องเพลงของเขาด้วยนะคะ คือ พี่วงฟ้าคือหมายถึงว่าที่ ประสบการณ์ในการทำ ธุรกิจเครือข่าย ซึ่ง บริษัทซูเหลียน ก็คือ เหมือนกัน คล้ายๆกันหมดเป็น Business Owner นะคะแล้วก็เป็น Business Owner เป็นธุรกิจเครือข่าย คล้ายๆกันเหมือนกันเหมือนใน Unicity นะคะ ตอนนั้นได้ไป มีพี่แมวมาชวนถึงบ้านเลย พี่แมวมาชวนถึงบ้านแล้วทีเนี้ย มาเจอกับ แม่ แล้วเขาเหมือนกับเขาบอกว่า เขานั่งแล้วเขาขนลุกอะไรไม่รู้อะ แล้วก็เหมือนกับ แม่ก็เป็นไปด้วยอะแต่แม่ไม่ได้บอกแม่เป็นอะไร <laughs> คือถ้าใครคิดไปทางในเรื่องเกี่ยวกับ การมีคุณไสยการมีของการมีอะไรเหมือนกับว่า เหมือนพี่เขาบอกว่า ขนลุกขนลุกเหมือนกับ มีอะไรอยู่ที่นี่ มีอะไรอยู่ที่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดไปเรื่องเกี่ยวกับเหมือนกับว่า สมมติว่า แมวอะ แมวในบ้าน แมวในบ้านตัวหนึ่ง แมวที่มีเจ้าของอยู่ในบ้าน มาเจอกับแมว ต่างถิ่น แมวจรจัดอยู่ที่ไหน แล้วก็ทำแบบ ขู่ กันก็คือหมายถึงว่าคือมันใกล้ที่จะ คือเหมือนถ้าเกิดแมวมันก็คือเหมือนว่ามันใกล้ที่มันจะไปตบกันแล้วค่ะ <laughs> แล้วคนเป็นสัตว์ก็คือหมายถึงว่า ใกล้ที่จะทะเลาะกันแล้วใกล้ที่จะเริ่มมีอารมณ์ทะเลาะกัน เริ่มขัดหูขัดตาไม่ชอบกันแล้วนะคะ ก็มีเหมือนกันรู้สึกว่าตอนนั้นแม่ก็เหวี่ยง พี่แมว แล้วก็คือความรู้สึกว่าที่พี่แมวมานั่นน่ะตอนนั้นน่ะตั้งแต่มีซูเหลียนน่ะอยู่แถวบ้านแต่นี่แหละค่ะ เขาเปิด เขาเช่าบ้านหรือว่าอะไรนี่แหละ ก็มีพี่ที่เขามีตำแหน่ง อยู่ด้วยนะคะ ทีนี้ที่คือหมายถึงหลายๆอย่างที่พี่แมวเขา เขาไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าการที่มาชวนตันแล้วเขาเรียกว่าลักษณะ เขาเป็นคนพี่แมวก็เป็นหุ่นคล้ายๆคือหุ่นคล้ายๆคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยคือพี่แมวจะเป็นคนที่ตัวสูงๆเขาก็ร่างใหญ่ๆเขาก็คนมีเนื้อเหมือนกัน เขาก็ไม่ใช่คนผอมอะไรแล้วก็คือแบบ หุ่นเขาก็จะคงจะคล้ายๆกันหน้าตาคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นแหละแล้วก็ แล้วก็ พี่แมวก็เป็นคนที่ไม่ค่อยก็เป็นคนลุยๆค่ะ เหมือนกับว่ารถของเขาเนี่ย ถ้าขับเข้ากรุงเทพเขาสงสัยจะไม่ผ่านนะคะ คืออะไรก็จะหลุดไปหมดนะคะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขาก็ แล้วก็เคยชวนกันพากันไป ไปชวน น้องพม่าคนหนึ่ง เบอร์รู้สึกว่าเบอร์ยังมีโทรศัพท์นะคะ น้องพม่าคนนั้น น้องพม่าคนนั้นพูดไทยเก่ง พูดพม่าของเขาก็ได้พูดไทยเก่งด้วย พูดไทยคือฟังรู้เรื่อง ฟังเกือบชัดเลยค่ะ แล้วก็หน้าตาน่ารัก ตัวเล็กๆ น่ารักจิ้มลิ้มนะคะ ก็ชวน พี่เขาก็ไปชวนมาที่บริษัทซูเหลียนเนี่ยค่ะ แต่ก็เหมือนกับว่าน้องเขาก็คงจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรอะค่ะ ไม่ค่อยเข้าใจอะไร แต่ว่าบ้านช่องเขาก็อยู่แบบเหมือนกับ คือเขาก็น่าสงสารนะคะ เขาอยู่กันอย่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สมถะ เขาอยู่กันแบบว่า อยู่ในครอบครัวที่เล็กๆนะคะ อยู่ตามในคือแถวบ้านต่างก็จะเป็นสวนยางพาราเยอะนะคะ ก็อยู่ในตามในสวนยางพารางั้นนะคะ แล้วก็ทีนี้ พี่แมวเขาก็ชวนไปที่กรุงเทพขึ้นรถกันไปอย่างนั้นเหมือนกันนะคะขึ้นก็รถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปที่กรุงเทพนั่นแหละค่ะที่ไปเจอกับที่ไปแล้วก็เขาเข้าไปบริษัทของเขานะคะ ก็คือจำไม่ได้ไปที่กรุงเทพอยู่ตรงไหนจำไม่ค่อยได้จำไม่ได้เหมือนกัน ก็เหมือนกับประมาณว่างานประกาศผู้ที่ได้เลื่อนตำแหน่งได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบบางคนเนี่ย ประเภทที่ว่าแบบโอ๊ยถ้าใครพูดถึงเหมือนเจ้าเข้าเหมือนเจ้าเข้าเลยค่ะ คือเหมือนเขาพาขึ้นเสลี่ยงอย่างเงี้ย พาขึ้นเสลี่ยงกันแล้วเขาก็ทำเหมือนกับนั่นแหละค่ะ เหมือนกับเขาสวดอะไรนะสวดพานยักษ์พานยักษ์อะไรน่ะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เหมือนเลยนะคะนั่นแหละค่ะ แล้วก็เขาคงจะเชิญชวนเขาคงจะให้วงไฟวงพี่ไฟนะคะมาร้องเหมือนกับแสดงคอนเสิร์ตให้ดูด้วยนะคะ แล้วทีนี้ยังไงไม่รู้หลังๆก็คือขาดการติดต่อกับพี่แมวมาเจอครั้งสุดท้าย เคยบอกพี่แมวเอาไว้ว่าอ้าวพี่แมว เจอกันทีหลัง อย่าลืมขับรถคือเขาเรียกว่าไง ประมาณว่าขับเบนซ์ขับ BMW ขับรถขับอะไร มาโชว์ด้วยนะ อะไรเงี้ยค่ะ ขาดการติดต่อไม่เจอไม่ เจอกันไปหลายปี มาเจอกันที่ตลาด มาเจอที่ตลาดก็เหมือนกับว่า ตอนนั้นตันก็มี แรกๆตอนที่ไปกับพี่แมวตอนนั้นยังมีแมนยู มีลูกชาย พาลูกชายไปด้วย ยังเล็ก รถเบรกไปรถของไม่ว่า รถไปรถของ upline ของพี่แมวอีกทีนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือ เบรกทีหนึ่งเนาะแมนยูไปกลิ้งอยู่โอ้ยสงสารลูกจะตาย ไปกลิ้ง โดตัวไปโดน อยู่ข้างล่างรถ นะ พาไปด้วยตอนนั้นนะคะพาไปด้วย แล้วเขาก็มีการเลี้ยง เลี้ยงอะไรอะประมาณว่าเลี้ยงขนมจีนให้กินหรือว่าอะไรนี่ค่ะเป็นแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรของเขาเนี่ยค่ะเปิดเพลงบ้างอะไรบ้างอะไรของเขาเนี่ยค่ะ มีค่ะที่ตอนนั้นไปสุเรียนที่ตรงท่าแซะ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ นั่นแหละค่ะมาเจออีกครั้งหนึ่งก็คงจะตอนที่ตันมีลูกสาวคนเล็กอีกคนหนึ่งนะคะ ตันก็บอกว่า โทรมบอกช่วงนั้นโทรมพี่เหนื่อยๆไม่ค่อยสบาย เริ่มแก่แล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เคยติดต่อกับ นายแมนเนี่ยค่ะ คือตอนนั้นเพราะตอนนั้นตัน ไปที่บริษัทสุเรียน นะคะ เจอบริษัทสุเรียนรู้สึกก็ถ่ายรูปไว้เยอะถ่ายรูปทรงเวสเยอะเพราะว่าพี่เขาก็พาเลาะเลี้ยว โอ้เข้าไปในสวนยางไปอะไรของพี่ก็ ไปสวนแล้วก็ส่วนมากจะไปแบบบ้านพม่าค่ะ อยู่ตามในสวนแบบซอยโอ้โห ในป่าในดงอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยถ่ายไว้อย่างเงี้ยค่ะลงเฟซเยอะแต่ไม่ รู้สึกว่าเหมือนกับว่าตันจะลบออก ลบไม่มีรูปหลักฐานในการที่ว่า เคยไปทำ สุเรียนกับพี่แมวเลย นะคะ แล้วทีนี้พอตันไปรู้จักพี่แมวทำสุเรียนกับพี่แมว ตอนนั้นแฟนชื่อก๊อฟก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันเลยเหมือนกับแม่เลยไม่ค่อยบอกไม่ชอบ แล้วก็ โทรไปหานายแมนเนี่ยค่ะ แล้วก็แมนบอกนายแมนว่า เออ มีอยู่บริษัทหนึ่งสนใจไหม สุเรียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ตอบมาว่า ก็นั่นแหละ แล้วมีการันตีไหมล่ะ มีการันตี3 ปี 5 ปี ไหม3 ปี 5 ปี เกษียณไหม ก็ไม่ได้ตอบ ไม่ได้คุยไม่อะไรกันนะคะ อันนั้นก็จะเล่าให้ฟัง อันนี้นะคะชวน แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือมาสนใจ Unicity เพราะว่า อะไร <laughs> มีความรู้สึกนะคะ เอามีความรู้สึกอย่างหนึ่ง มีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่า คือเหมือนมีความรู้สึกว่าพี่พอเขาทำมาก่อนหรือว่ายังไงนี่แหละ แล้วก็ เขาเหมือนพี่พอเขาทำเคยเปิดธุรกิจประเภทแบบ ร้านขายยาค่ะ ร้านขายยา แต่ไม่รู้นะว่า จริงไม่จริงนะคะแค่ความรู้สึกว่า ร้านขายยา เหมือนยาแบบร้านขายยาหมอตีอะค่ะประมาณเนี้ยที่เขาเรียกอะค่ะ เข้าไป แค่ไปซื้อไปขอไปถามเภสัชกรอย่างเงี้ยไปถามเภสัชกรนะคะว่า ขอแค่ยาที่ว่าเป็นไม่ได้เป็นโรคถึงขนาดที่ต้องไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ มันก็ว่า อย่างเช่นแบบปวดหัวนิดหน่อยไปซื้อยาพารามากิน แค่นั้นอย่างนั้นนะคะ เป็นไข้ซื้อยาพารามากินแค่นั้นนะคะ แล้ว ก็ตอนนี้หาตัวเจอยังคะคือว่าแรกๆก็คือตอนนั้นคือ ใน YouTube คือใน YouTube อะ ลงกันแล้วก็คือมีการที่เหมือนอย่างเงี้ยค่ะคอมเมนต์เข้าไปได้เนี่ยคอมเมนต์แล้วได้ แล้วคือว่า <laughs> จะบอกดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่เอาเลยไม่บอกอะไรดีกว่าบอกแค่นี้แหละ เอาใครอยากจะรู้ก็ไปตามตัวให้ได้ แต่บอกตันบอกเลยคือตอนนั้นแรกๆโอ้หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เยอะ คือโอ้ย ถูกโจมตีกันแล้วก็ประเภทที่ว่า อะไรอะ เยอะเลยยังคือเขาเรียกว่า ช่วงที่เขาเรียกว่า เว็บไซต์เนี่ยค่ะ คือเขาเรียกว่าเขาจะมีการที่แบบว่า สร้างเว็บไซต์ เป็นเสมือนกับว่า คนที่เรียนพวกคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ย เขาจะทำพวกเว็บไซต์เป็น เออ เออ อาการเป็นไรเนี่ยตอนนี้ เออ อะไรอะ มีเยอะนะคะตันก็ทำลง YouTube ด้วย ก็พอเวลานานๆนานๆมันก็เลยหายไปไม่มี นะคะ ก็มีการ อะไรนะ เอาแค่นั้นก่อนแล้วกันนะคะพูดเยอะแล้ว เออ มัน เหมือนกับ ใครอยากตามตัวเจอก็ตามเจอตามไปดูนะคะย้อนหลังไปอีก10พอกับอายุเท่าไหร่ แมนยู พอกับไม่ใช่แมนยูแค่ขวบกว่าไป10กว่าปีนะคะ10กว่าปีนะไป อันนี้ชวนพี่ ชวนพี่เบนซ์นะคะ พี่เบนซ์บอลพรชิตาณสงขลานะคะ ให้ อะไรนะว่าเขาไม่ละ เพลงชื่อเพลงโดเรมีค่ะ โดเรมีโดเรมีซอลาหนูขอเวลาสัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก็แล้วกัน พอลืมตาป้าก็อาเสียงก็ออกไม่หยุดร้องหรอกนอกจากหลับเท่านั้น ชาวบ้านชาวช่องเขาคงชอบกันทั่วพยายามปีนรั้วเขามาฟังทุกวัน บางคนก็ถืออีโตมาด้วยเขาคงมาช่วยเคาะจัง หวะมันมัน หนูเลยร้องไม่มีเสียงตก เขาเลยทุ่มครกมาเป็นของกำนัล โดเรมีโดเรมีซอลลาหนูขอเวลาสัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก็แล้วกัน มีเวทีมีประกวดอยู่ที่ไหน ต้องโดดขึ้นไปโชว์ลูกคอ10 ชั้น ผู้ชมผู้ฟังเขาคงคลั่งหนูมาก มีแต่คนอาปากตาก็ค้างทั้งนั้น พอจบเพลงเขาก็ช่วยกันโฮ ที่หนูร้องโชว์เขานั้นคงชอบกัน หนูเลยแถมอีกห้าเพลงรวด เขาเลยเขวี้ยงขวดให้มาเป็นรางวัล โดเรมีโดเรมีซอลลาหนูขอเวลาสัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก็แล้วกัน โด โด โดเรมีฟาซอลลาซี โดเรมีฟาซอลลาซีโด มีเวทีมีประกวดอยู่ที่ไหน ไม่ต้องขึ้นไปโชว์ลูกคอ10 ชั้น ผู้ชมผู้ฟังเขาคงคลั่งหนูมาก มีแต่คนอาปากตาก็ค้างทั้งนั้น พอจบเพลงเขาก็ช่วยกันโฮ ที่หนูร้องโชว์เขานั้นคงชอบกัน หนูเลยแถมอีกห้าเพลงรวด เขาเลยเขวี้ยงขวดให้มาเป็นรางวัล โดเรมีโดเรมีซอลลาหนูขอเวลาสัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก็แล้วกัน โดเรมีซอลลาหนูขอเวลาสัก3 นาที โดเรมีโดเรมีซอลลาหนูขอเวลาสัก3 นาที โดเรมีโดเรมีซอลลาหนูขอเวลาสัก3 นาที โดเรมีโดเรมีซอลลาหนูขอเวลาสัก3 นาที สวยมากอะพี่เบนซ์อะ แต่โว้ยรู้สึกว่า หลังมาเนี่ย คือเขาอายุยังน้อยด้วยเรื่องอะไรไม่รู้ นะคะ เรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าก็คือร้องเพลงได้เนี่ย นานมาแล้วอะเขายังอายุยังน้อยด้วยอะต้องสูงอะ สูงแล้วก็ผอมอะ เออ เป็นแบบ สมแล้วอะที่เขาเป็นได้หมดเลย เขาเป็นได้ทั้งนางเอกละครแล้วก็นักร้อง แต่งตัวก็เหมือนนักร้องจริงเลยอะ <laughs> เพียงแต่ว่า เพลงมันเป็นเพลงประเภทที่ว่า เอ้ยนี่หนูร้องดีจริงเหรอเนี่ย ร้องห้าเพลงรวดเนี่ยเขวี้ยงขวดให้มันเป็นรางวัล <laughs> ที่เขวี้ยงขวดขึ้นมาเนี่ยให้มันเป็นรางวัลจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ย โอ้ยเจ็บปาก นะคะ แล้วแค่นี้นะคะ ไว้เวลาเดี๋ยวอัปเดตYouTube เขาไม่รู้ลงเพลง คือเวลาอัปเดตลงไปอ่ะ มันไม่ได้เรียงตามที่ว่าเนี่ยอัปเดตลงไปแล้วก็เรียงตามที่บอกว่าเดี๋ยวจะร้องเพลงต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพลงไหนมันโหลดลงไปก่อน มันก็ลงไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะร้องเพลงอีกไป น่าจะร้องอีกเดี๋ยวร้องอีกสักสองเพลงเดี๋ยวไปทำงานต่อ เดี๋ยวนะ เพลง ไม่รู้มีไหมนะคะ เพลงเดี๋ยวจะเป็นเพลงเศร้าๆอีกสองเพลงนะคะ แล้วก็ทำงานต่อ แล้วมีเวลาเหลือหรือว่าแบตเตอรี่เหลือยังไงก็เดี๋ยวดูก่อนค่ะ